โอ้กาลเกตวรรณาเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับพี่บ้า
เลขผีบ้า
จ้า
เลขผีบ้า เลขผีบ้า
เก็บถึงนะครับเราบอกสองศูนย์ไม่ออกสองหนึ่งนะครับ
ฮะ
บอกสองศูนย์ไม่ออกสองหนึ่งเก็บถึงนะครับ
เก็บถึงเนาะเอ้ยสวยแต้มเดียว เออ
ห้า เจ็ด สาม สองห้าวิ่งห้า
บ่ถือว่าเหลือ <laughs> บ่ถือด่าก็ถือจมถือให้เงี้ยว่า
ครับ
โอ้
สวัสดีครับการละเกียรติมันน่าเจ้าเก่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหาเพื่อน
มาไหนก่อนนี่
ยูทูบเบอร์พอคำพองครับพอคำพองครับ
ยู ยูทูบเบอร์ไอ้พองพอง
แต่ไอพองพอง
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ไอพองพอง
อ้าวพี่น้องก็ อย่าด่าเด้อพี่น้องเด้อมีคอมเมนต์ว่าเพิ่นด่าอยู่เด้เพิ่นมาอยู่เด้จักสิด่าหยังเนาะ
จ้ะ
ด่าเพิ่นด่าเครียดบ่
บ่เครียด
บ่เครียด
จ้ะ
จักสิเครียดจักสิด่าหยังเฮาเนาะเฮาเว้าซื่อๆเนาะเว้าให้ฟังเนาะ เออก็ถามถามก็บอก บ่ถามก็บ่บอกอืม อืมเพิ่นว่าอันเพิ่นว่าบ้าอีหลีบ้าอีเหลี่ยนเพิ่นว่า
หากอีหลีหรือว่าแค่มารอเรียน
อืม
ตรัวให้อาย แล้วบ่เห็น พอให้ได้มีคู่นำเขา สำเนียงภาษา ก็ต่างไปจากหมู่ไทยเว้าดอเด็กดอเดืออย่างเขา เอกพจน์มันตการนะครับเมื่อกี้เนี่ย
ลองได้ทุกคนตัวไหนไหม ป๊าดเลขบ่ถือก็ได้สองเส้นใหญ่แท้ ฮะแล้วเบิ่งท้องอ่ะแม่นท้องหรือแม่นโซ่
ท้องเลยครับท้องแท้เลยครับเต็มท้องแขนเดียวครับ
ฮะ แม่นแม่นโซ่เขาล่ามคอไว้ติมันขาดโซ่มาวะนี่ ฮะนำฮอดบ้านเลยนี่มื้อนี้นำฮอดบ้านเลยนี่ ฮะ มื้อนี้เป็นหยัง มื้อนี้มีข่าวบอกมีข่าวดีมาบอกติมื้อนี้
บอกครับอย่ามาเล่นน้ำพอ
หือ
พี่พองพองยูทูบยูทูบเบิ้ล
อยากมาเล่นน้ำแต่ โอ้ยขี่รถสากไปสากมาเนี่ยนะบ่แวะกันเที่ยวไป
จ้า
อยู่ใกล้หนทางเสียงดังเด้อ
จ้า
เนาะ
ทนเอาได้ครับเด้อมันทางง่ายครับทาง
อืม
หลัก มือดำมือได้สง
อืม อันเพิ่นถามว่ามันบ้าหรือเล่นบ้าอีหลีเพิ่นน่ะมัน
บายหลีบายหลีแล้วครับ
มัน มันมันมันสายสืบบ่เพิ่นน่ะ
โมเมนโมเมน
ฮะตะกี้คือว่าตั้งฉายาเป็นสายสืบ ฮะกาลเกตคาราโต้คาราเต้พุ่นน่ะ ฮะ ฮะ <laughs> โอ้ยมื้อนี้หยังสิมาบอก โชคลาภพี่น้องเตี่ย ฮะ
บ่ได้บอกนะครับนายแกนถามไปเมื่อคืนนี่เด้สิมาบอกอย่างบ่แท้
เอาบอกอีกแล้วเนาะบอกพญาแก่นไปแล้ว
มันก็ลืมแนวเนาะ
บอกพญาแก่นแล้วเนาะ
ลืมแนวตัวไหนลืมแนว
อ๋อคือสิลืมไปเถี่ย
โอ้ก็ลืมเนาะ
โอ้โทรถามพญาแก่นนี่บ่ทีนี่
จ้าถามพ่อยังแกนหน่อยนะครับ
ตัวใด
ลืม
เคยเห็นบอกว่าอีหยังวะ ห้าเจ็ดสามวิ่งห้าบ่
จ้าเออก็สองแปดถึงอย่างสองห้า
ฮะ
ก็สองหาถึงอย่างนี้ละ
อืม
ผมก็ลืม
ฮัลโหลฮัลโหลโทรมาอีสานดิฮัลโหลท่านน่ะ
มันมีเบอร์ครับ
เอ้าวอไปตัวเนี้ยวอตีวอตี วอสองวอสอง คือใส่หมวกคอมมานโดพุ่นน่ะ ฮะ ฮะ คือว่าฮอดอันนี้ก็ อยากถึกอยากวิ่งวิ่งรูดห้าวันติ
วิ่งหยุดหน้า
เห็นบ่าวอีสานบอกให้ฟังกันนะ อ้าวคุณสิลืมไว้เถอะ
ลืมครับลืมลืม
ฮะ
เมียคนบ้ามันเป็นนั่นสิสมอง
ฮะ
มันดี
เตี้ย จากจากเมื่อไปรับยานี่
เขาส่งมันตะบุรีรัมย์นะครับ
บ่
สี่เดือนเดือนหนึ่งไปรับเนี่ยเดือนมิถุนาเดือนมิถุนาได้ไปอีกอ่ะบุรีรัมย์
โอ้ย บ่ บ่กินบ่ได้เตี้ย
ฮะ
บ่กินบ่ได้
บ่กินนอนมาหลับนะครับ
บ่กินนอนบ่หลับ
จ้ะ
โอ้โรคเครียดตัวซั่นน่ะ
บ่เครียดมันบ่เครียดบ่ยังครับมันได้กินยานอนมาหลับซื่อๆเนี่ยบ่เครียดบ่มีหยัง
อืม
คักก็สูมาละแปดมื้อกับแปดมื้อเนี่ย
<laughs> บ่นอนน่ะ
บ่นอนเลยเนี่ยผมลองมึงอ่ะ
อื มแต่ว่าการะเกดนี่ บ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เหมือนผมบอกเอาสูบแต่ยา
สูบแต่ยา
เราผมไม่ค่อยมากปานใด
เหล้าก็บ่ค่อยกิน
จ้ะ
เบียร์ก็บ่ค่อยกิน
จ้ะไม่ค่อยมากปานใด
เรื่องยาเสพติดบ่เอา
สูบแต่ยาสูบเนี่ยครับ
สูบแต่ยาสูบซื่อๆ
ครับ
อืมหน่วยคอมมานโดกาลเกตวันลาผีบ้าเจ้าเดิมเจ้าเก่าบ้านคอย
<laughs>
<laughs> โอ้ยบริษัทตัวไหนน้อเนี่ยเนาะ มันตัวไหนจำได้บ่
ห้าเจ็ดสามนี่ครับสองสองหานนี่ครับผมพ่อคุณแบบ
ฮะ
พี่พ้องพ้อง
อืม
ยูทูบเบอร์เราเนี่ยห้าห้าห้า ห้าเจ็ดสามเนี่ยครับ
ห้าเจ็ดสาม
กับสองแปดกับสองหานเนี่ย
ห้าเจ็ดสามกับสองแปดกับสองห้า
สองห้าสองห้า
สองห้า
จ้า
อืม ถือว่าเนาะจำได้บ่เนาะเนาะ อุตส่าห์นำมาบอกฮอดบ้านนี่นี่ ฮู้บ่ว่าหั่นคนขอบคุณนะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ตั้งล้านกว่า
จ้าขอบคุณครับ
เกือบล้านห้าพุ่นเด้
ครับ
เออ เอฟ ซี เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้นั่นน่ะ
ครับ
ดังว่าฮู้ฮู้ตัวว่าดังว่านี่
หูครับ
ฮู้ว่าตัวเจ้าของดังบ่
ดังว่าตอนนี้มือปราบกันแล้วกันนะครับผมหูตอนดีผมกับมึงกัน
เด้ อ โอ้ต่อไปได้เฮ็ดคอนเทนต์บ่
ดังว่าสอนน้ำติดพิทักษ์กันแล้วกันนะครับรอ
ฮะ เดี๋ยวสิเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดจังได๋เนาะร้องเพลงแต่งตัวร้องเพลงเนาะ
จากเพลงมาขอจากก่อนนะครับก่อนล่ำนะครับภาคอีสาน
ฮะ ฮะเดี๋ยว
ฝรั่งเสียร้องเพลงลาวครับ
แต่งตัวร้องเพลงดีกว่าเนาะ
ได้
อืม
เอาเพลงนี้ก่อนนะครับผมไว้มันต้องไปเรียกซีเรียสเดี๋ยวซื้อมาถือเรือล่าผมมีครับ
อืม
ฟังเพลงมันเพลินมันต้องมีดนตรีหรอครับนั่ง
บอก หืม
ดูบันไดแบบดนตรีเป่าวูดให้ฟังพร้อม
บอกบ่ถือก็จะด่าผมอีก
บอกว่าถือแล้วได้ผมอีกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวสิเป่าวูดให้ฟังพร้อมมีวูดให้น้องเป่าวูดให้ฟังพร้อม
จัก จักจิ จักจะด่าหยังผม ผมก็บอกไปซื่อๆติ
ครับ
เป็นเลขขึ้นมักเป็นเลขแบบจังไดคือคิดบอกเพิ่นจังซั่น
จักเลยครับมันขึ้นไปเอง
ฮะ
ขึ้นไปเอง
ฮะ
มันคือแต่
คิดไปเองคิดติ
คือแต่เห็นจัง
นอนฝันเป็นบ่
ฟันมันก็ฟันนี่พอ
ฮะ
ฟันแล้วก็ฟัน
ฝันอยู่บ่
ฟันเทื่อน
อืม อืม ฝันเป็นอยู่น่ะ
เนาะ กินยานี่กินกินยาตีหนึ่งเหนียวผมกินยาหกทุ่มเหนียว
อ่า อ่า
รับตีสอง ฟันผมได้นอนเหนือสามชั่วโมงไป
อืม นอนมื้อละสามชั่วโมง
จ้าดี
อืมมันเป็นหยังคือนอนก็บ่ได้กินยานอนบ่หลับได้บ่
บ่รับเลยครับจะไม่เป็นหนัง
อืม
จะกระจายนะดูกับปากหมอผมว่าถ้าหมอฉีดได้ผมไม่เข็มเดียวนอนหลับดาว
อืม
ไม่ต้องกินยาก็คือสิหลับด้วยหรอครับ
แต่
คือสิเป็นดูกับปากหมอนี่ครับ
อ่า
ว่ายาดี
เนี่ย เฮ็ดจั่งใดดีเนาะแต่งตัว ร้องรำทำเพลงบ่เรา
โอ้ยอย่าไปแต่งทอดแบบนี้เถอะครับ
เฮ็ด ฮะ
แบบนี้เถอะครับ
มันบ่หล่อแหล้วต้องให้หล่อๆกว่านี้ติเนาะผู้สาวค่อยมัก
โอ้ยบ่ปานนั้นดอกครับบ่ปานนั้นดอก
ฮะ เด้อ
หน้าตาก็รออยู่แล้ว
หน้าตาหล่ออยู่แล้ว
จ้า
การะเกดวรรณา
จ้า
อืม
เอาแต่
ตัวนี้เอาบอกอีกตัวหนึ่ง ตัวใดจำได้บ่
บอกหวยไหมตัวไหม
บ่ตัวเก่านี่ล่ะตัวเก่าที่บอกพญาแก่นนี่ล่ะ
ห้าเจ็ดสามกับสองห้าครับ
ห้าเจ็ดสามกับสองห้า
ครับ
ครับตัวไหนอีกตัวหนึงอ่ะ
เหมือนแล้ว บอกทามซันนี่วิ่งหา
วิ่งห้า
จ้า
อืม อยากถือซื้อเอาเด้อเด้อเด้อ
จ้า
เนี่ยของขวัญปีใหม่ติ
ครับ
ฮะ การะเกดให้ของขวัญปีใหม่ <laughs> โอ้เอ้ยใส่โสโอ้ยใส่ซองใส่ทองเส้นบักใหญ่ <laughs> คิดว่าสิเซาบ้าบ่นี่
เฮ้ยบ่เศร้าเป็นหรอกครับแบบนี้บ่เศร้า
บ่เซา
บ่เศร้า
ถึงว่าเป็นจั่งซี้ก็บ่ได้กวนไผเนาะ
ผมไม่ได้มีผิดมีภัยกับไผผมไม่ได้ตีไผได้หรอครับ
ผมบ่ได้กวนไผ
ครับผมเอาห้องเพลงมันแต่ผมไม่ได้ด่าไผได้หรอครับ
อ่าผมบ่ได้ไป จุกจิกจู้จี้ไปขอเงินไผ
ขอตู้ผมกับขอแต่คนผมหูจักอ่ะ
อ่า
ผมได้ขอมั่วไปเออเธอเธอขอตะบ้านผมนี่แหละ
บ่ได้ไปหาหานไปลาร้านผู้ใด
ด่าผมว่าขอตะมูพวกผมว่า
เออก็เฮ็ดงานอยู่แม่นบ่
คนมาหูจักผมก็มาขอเนี่ย
ก็เฮ็ดงานเป็นอยู่
ครับผมเห็นนั่น
ถึงว่าเป็นซี้ก็เฮ็ดงานอยู่
จ้า
อ่า
เป็นย่ามอ่ะ
เป็นยาม
จ้า
เอาสุดท้ายท้ายสุดตัวใด
ห้า เจ็ด สาม สองห้าวิ่งห้า
บ่ถูกบ่เหลือ <laughs> บ่ถูกด่าก็ถูกจ่มถูกให้แม่นบ่
ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ